เต๋าเวอจิเนียร์ Family สวัสดีค่ะ เตรียมตัวไป พรุ่งนี้กันค่ะ จะไปเที่ยว อ่า beach วันหยุดอีกแล้วค่ะ มารับลูกชายไปเที่ยวแคมป์กันอีกแล้วค่ะ คุณชายจะพาไปเที่ยว Sunset Beach จากบ้านไปก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงขับรถค่ะ มารับรถกันวันพฤหัสเย็น แล้วก็จะเอาไปจอดที่บ้านเพื่อนค่ะ มาถึงก็ตัวใครตัวมันค่ะ รู้หน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำค่ะ ถามคุณชายแล้วบอกว่าราคาน่าจะประมาณคืนละหนึ่งร้อยเหรียญค่ะ เสียงเครื่องบินเจ็ตก็มาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาฝึกกันให้ลืมเลยค่ะข้างบน ทุกครั้งที่มารับรถบ้านก็จะเคลียร์ของกันโดยใช้เวลากันนิดหน่อยค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางกันวันนี้เราจะเอารถไปเก็บที่บ้านของเพื่อนค่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มาอีกแล้วค่ะ เครื่องเจ็ตฝึกซ้อมกันค่ะ ช่วงติดไฟแดงก็เอาซะหน่อยค่ะ คืนนี้จะเอารถไปจอดที่บ้านเพื่อน เป็นซอยบ้านเก่าที่เราเคยอยู่กันค่ะ หลังนั้นล่ะค่ะที่ลูกศรชี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านเก่า ตอนแรกว่าจะย้ายกลับมา แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะ จะขายค่ะ ที่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือที่บ้านหลังสุดท้ายของบ้านเพื่อนค่ะ ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเป็นของนางหมดเลยค่ะ ก็สาวโสดค่ะ นางเป็นคนเก่าคนแก่ของที่ตรงนี้ค่ะ ก็ตกมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อจนรุ่นนางค่ะ ก็แต่นางก็พี่ใหญ่แล้วค่ะในในกลุ่มของพวกเรา นางก็อายุเยอะค่ะ บอกเลยว่าทุกครั้งที่จะเข้าเลี้ยวโค้งหรืออะไรไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ <laughs> นึกง่ายๆ ความยาวก็ประมาณที่จอดรถสองคันนะคะ ที่มาจอดบ้านเพื่อนคืนนี้ก็เตรียมตัวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บของแล้วก็อีกอย่าง คืนนี้ก็จะชาร์จตู้เย็นไปเลยค่ะ เพราะว่า พอเอาของมาใส่มันก็จะเย็นพอดีนะคะ ไม่ ไม่ทำให้ของเสีย ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้พวกเราเต๋าเวอร์จิเนีย Family ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมพวกเราจนจบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพ beach สวยๆมาฝากกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
What do you want? Good money.